ขอบคุณ ผู้ จัด ใจ มาพารได ศรีนครินทร์ขอบคุณแฟนคลับ ทั่วทุกถิ่น ศรัทธา ไม่สิ้นต่อเนื่อง
ระวังตกบันไดครับ
ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตาม คณะ ศรรามน้ำเพชร ท่านเอี้ยวกระดับ
นั่งเงี้ยน่าเกลียดกว่าธรรมดาอีก
มันนั่งไม่ได้เธอ
ท่านเอี้ยวกระดับ ช่วยอัปเกรด รู้ทั่วประเทศประเทือง ที่พี่น้องอุดหนุน ขอ ขอบพระคุณ นานาย คุณลุงคุณป้า คุณย่าคุณยาย อย่าโยกย้าย ยักเยือง ช่วยกันบำรุง ศรราม ให้งดงาม รุ่งเรือง
ถึงใจแน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกของเราอีกครั้งครับ ขอบคุณนะครับ
ชื่นใจชื่นใจ ขอบคุณครับ หัวหน้า มาเยือนพาราไดซ์เดี๋ยวขอซาวเสียงหน่อย อ่ะขอเสียงชั้นแรกหน่อยครับ โอเคสวัสดีครับขอเสียงชั้นสองหน่อยได้ไหมครับชั้นสอง ชั้นสามครับ มึงว่าชั้นสามมีชีวิตอยู่ปะวะ
มี
ไม่ได้ยินเสียง
อันนี้พูดจากใจเลยนะ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและถ้าไม่มีแบงค์อยู่ไม่มีเบลไม่มีบาสถ้ามีชอนอยู่คนเดียวเนี่ย เหมือนมาดูโชว์จระเข้เลยอะ
ก็พูดไปเขารักเราชื่นใจ นี่ ตอนแรกนี่เขาจะไม่ให้ผ่านเข้าห้างนะ
ทำไมอ่ะ
สัญญาณมันเตือนไง เขาคิดว่าขโมยของ
ทำไม
อ๋อ
ก็บอกว่าพี่เขาไม่ได้ขโมยของหรอกพี่เห็นตรงๆน่ะจมูกเขา
แรงอย่าไปอามเขาพูดถึงเข้าห้างกันนานๆนี่แกศรรามจะเข้าห้างทีใช่ไหมแล้วเรามาห้างใหญ่แล้วมึงดูกูแต่งตัวสิ
ทำไมอ่ะ
กูไปเข้าห้องน้ำยามรวบกูเฉยเลย ก็กู
เขามีด้วยเหรอ
ไม่มีก็เดินไปเข้าห้องน้ำไงอย่างเราเป็นผู้ชายจะไปเข้าผู้หญิงก็ไม่ได้ใช่ป่ะไอ้คนข้างๆเขาคงไม่รู้จักลิเกหรอกเห็นกูไปยืนฉี่ไง สงสัยไง
มึงแต่งตัวอย่างนี้ไปเข้าห้องน้ำผู้ชาย นี่ทีหลังเข้าห้องน้ำคนพิการเดี๋ยวมึงอะ
พิการบ้าอะไรขา
ครับ
บ้านมาความด้วย
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับแม่ลงมาตบรางวัลหน่อยอยู่ชั้น 3อะ
พี่ตอนนี้นะคะขอบคุณค่ะ
แม่ รีบลงบันไดเลื่อนมาเร็วๆเขาได้กันหมดแล้ว
เบล
ขอเตือนด้วยความหวังดีท่านที่หยิบกล้องมาถ่ายนะครับระวังตกบันไดเลื่อนนะครับ มัวจะถ่ายเพลินโอ้ยขอบคุณ
ขา ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ